สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พาทุกท่าน มาชมพื้นที่ที่ต้องการที่จะนำเสนอขาย อีกหนึ่งพื้นที่นะครับ นี่คือสภาพแวดล้อมนะครับทางเข้ามายัง พื้นที่ที่ต้องการที่จะนำเสนอขายนะครับ ทางคอนกรีตนะฮะจากตรงนี้ออกไปถนนสุวรรณศรถนนสี่เลนนะครับประมาณสี่ร้อยเมตร นะครับการเดินทางเข้ามายังพื้นที่นะฮะถนนตรงนี้นะฮะเดินทางรถสวนกันได้สะดวก นะครับ พื้นที่ที่ต้องการที่จะนำเสนอขายนั้นก็คือด้านหน้าธาราตรงนี้นะครับ เป็นห้องพักห้องเช่า ร้านค้า พร้อมบ้านนะครับ เนื้อที่สามร้อยห้าสิบตารางวา นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามธารามานะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลประจันตคาม อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี ครับตรงนี้ห้องเช่า ทั้งหมดเก้าหลังนะครับ นี่เก้าห้อง ห้องเช่าทั้งหมดเก้าห้องแยกไฟแยกน้ำแยก มิเตอร์ไฟแยกมิเตอร์น้ำนะครับตรงนี้ เรานะครับทางเจ้าของที่เจ้าของพื้นที่นั้นคัดนะฮะสำหรับ คนที่จะมาเช่านะฮะต้องคัด เพื่อที่จะ ให้เข้าเช่านะครับไม่ได้ให้เช่าแบบ แบบทั่วไปนะฮะตรงนี้ ซึ่งปัจจุบันนะครับ มีเช่าทั้งหมดสี่ห้องนะครับ ราคาเช่าเป็นกันเองครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท ต่อห้องนะครับตรงนี้ แต่ละห้องนะฮะกว้างสี่เมตรคูณสิบสองเมตรนะครับมีห้องครัวห้องน้ำในตัวนะครับตรงนี้มีพื้นที่จอดรถด้านหน้า นะ ฝั่งนี้นะครับก็เป็นร้านค้า นะครับที่เรามองเห็น พื้นที่ตำบลประจันตคามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับพื้นที่ตรงนี้ห่างจากโรงพยาบาลประจันตคามห่างจากสถานีตำรวจ ภูธรอำเภอประจันตคามประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร นี้เป็นแนวเขตนะครับ เดี๋ยวธาราจะพาทุกท่านเข้าไปชม ห้อง นะครับ ตัวอย่างสักหนึ่งห้องนะครับ ตรงนี้ พนักงานส่วนใหญ่ที่มาเช่านะครับ ก็เป็น พนักงาน ข้าราชการนะครับ โรงพยาบาล สถานีตำรวจ ครูนะฮะ และก็โรงงาน นะครับ นี่ คุณ
รปภก็มี
รปภ.ก็มาเช่านะฮะ ทางคุณลุง ด้านในนะครับ เป็นห้องโล่งนะฮะ
กั้นห้อง
ครับ
เป็นเป็นห้องห้องใครห้องมัน
ในด้านหลังนะฮะ มีพื้นที่ ใช้สอยนะครับ สำหรับผู้เช่านะฮะ สี่คูณสิบสองเมตร มีห้องน้ำในตัวนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะฮะเหมาะพัฒนานะฮะต่อเลยนะครับ เป็นห้องพักห้องเช่า ต่อเนื่องเลยหรือว่าจะทำเป็นห้องพักรายวันก็ยังได้นะครับ ตรงนี้เป็นรีสอร์ทรายวันนะครับ น้ำนี่นะครับเรามีน้ำประปาส่วนตัวนะครับ ก็คือตรงนี้เลย นะ มันถ้าเราจะต่อระบบเป็นสองระบบก็ได้นะครับ เป็นประปาของหมู่บ้านด้วยก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ทางเจ้าของห้องพักห้องเช่านั้นนะครับ ใช้ระบบประปาของ อ่าพื้นที่เองนะครับ ที่ทำที่เจาะเองนะครับ ตรงนี้ ส่วนด้านหน้าหอ ส่วนด้านหน้าห้องพักเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น บ้านนะครับ สำหรับเพื่อน สำหรับพี่ๆที่ประกอบกิจการธุรกิจนะที่มีลูกน้องเยอะๆนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ ซื้อไว้ให้กับลูกน้องได้พักได้เช่านะครับ ได้นะครับ ตรงนี้เป็นร้านค้านะครับ เราก็เปิดให้เช่าเช่นกันนะครับ หรือจะ เปิดขายเองก็ยังได้นะครับ ตรงนี้ นี่ นะครับด้านใน ด้านหน้าธาราตรงไปเนี่ยนะครับ ก็เป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านนะครับ นี่พร้อมบ้านอีกหนึ่งหลังตรงนี้เลย เดี๋ยวธาราพาเข้าไปชมนะครับ พื้นที่ พื้นที่จอดรถนะครับ ตรงนี้ คานปูนนะครับ พื้นเป็นไม้นะฮะ เดี๋ยว ธาราพาขึ้นไปชมบริเวณด้านบน นะฮะเสาตกแต่งด้วยหินนะฮะ หินธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ นี่ เป็นบ้านสองชั้นนะครับ ราคาขายนะครับ สี่ล้านห้าแสนนะครับ ราคานี้รวมโอนทุกอย่าง นะฮะ นี่เดี๋ยวธาราพาทุกท่านชม ชั้นล่างก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นห้องครัว นะครับ นี่ พอทำอาหารเสร็จก็มานั่งทานกันตรงบริเวณหน้าบ้านตรงนี้ นะครับ นี่ ตรงนี้เป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอน ติดแอร์หนึ่งตัวนะฮะ ด้านในนะครับ ผนัง นะครับ ฉาบด้วย หินนะฮะ นี่ตามที่เรามองเห็นเลยครับผม หน้าต่างไม้นะฮะ แล้วก็ บริเวณ ห้องนี้นะฮะ คานจะเป็นไม้แล้วนะครับ ตรงนี้ นี่ พื้นนี้ปูกระเบื้องอย่างดีเลยนะฮะ พื้นปูกระเบื้องอย่างดี ห้องน้ำครับผม ตรงนี้ ครับบันไดทางขึ้นนะฮะ เป็น ทำด้วยไม้นะครับ นี่ อ่าพอดีทาง เจ้าของที่ก็ยังไม่ได้เก็บของนะฮะ ธาราก็จะขออนุญาตถ่ายนะครับ บาง บางส่วนนะครับที่ ที่สามารถที่จะ ให้กับทุกท่านได้ชม สภาพแวดล้อมที่ สวยงามนะครับ หน้าต่าง มีเพื่อนบ้านนะครับนี่ อากาศเย็นสบายนะครับ ตรงนี้ถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ จะอยู่ฝั่งขวามือนะฮะ ซึ่งเป็นฝั่งติดเขา ฝั่ง ฝั่งวิวเขานะครับ เนี่ยครับ ฝ้านะครับ ห้องนอนนะครับ มีแอร์หนึ่งตัวนะครับ ฝ้าไม้นะครับ ตรงนั้น อันนี้เป็น บ้านพักอาศัยนะฮะด้านบน นะครับ ด้านนอกนั้นจะมีระเบียงนะครับ ระเบียงออกมา สุดรับบรรยากาศที่สดใสนะครับ ที่บริสุทธิ์ในพื้นที่อำเภอประจันตคามนะครับตรงนี้มองออกไปก็เห็นต้นไม้เขียวขจีนะครับตรงนั้นนะฮะ นี่หลังคาห้องเช่านะครับ ทั้งหมดเก้าห้อง นะครับตรงนี้เป็นร้านค้า นะตรงที่ธารายืนนี่เป็นบ้านนะครับ ฝนก็เริ่มมาอีกแล้วนะฮะตอนนี้ กิจการที่มีลูกน้องเยอะๆนะครับ สามารถที่จะมา ซื้อไว้นะฮะบริการเป็นสวัสดิการให้กับลูกน้องได้นะครับตรงนี้ เป็นพื้นที่จอดรถขนส่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ รถขนส่งก็สามารถจอดได้นะฮะนี่เอาเข้ามาจอดตรงนี้นะครับแล้วก็แต่ละหลังแต่ละหลังนะฮะถ้าเป็นรถ ปิกอัพนะฮะแต่ถ้าเป็นหกล้อก็จอดได้ ก็จอดได้นะฮะแต่อาจจะได้ไม่เยอะ นะนี่พื้นที่ยังเหลือนะครับ ได้เช่นกันนะครับ ซื้อไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานก็ได้นะครับซื้อไว้ เก็บค่าเช่านะครับมีโอกาสคืนทุนในระยะเวลา สิบปียี่สิบปีนะครับแล้วก็เราก็ยังเหลือ นะครับทรัพย์สินไว้ให้เป็นมรดกลูกหลานได้นะครับตรงนี้ก็ได้เช่นกัน นะครับ แปลงนี้นะครับ เนื้อที่สามร้อยห้าสิบตารางวานะครับถ้าตรงสเปค นะครับท่านที่กำลังมองหาอยู่นะครับติดต่อธาราเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สามตัวนะครับต่อด้วยห้าหก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หกนะครับ บ้านสไตล์ด้านบนเนี่ยเป็นห้องพักสไตล์ ไม้เลยนะฮะ นี่ สาเหตุที่ขายนะครับเจ้าของบ้านนะครับเป็นข้าราชการที่เกษียณแล้วนะฮะท่านเป็นผอ.นะครับ แล้วก็ท่านย้าย ไปอยู่ที่สวนนะครับ ทางนี้ก็เลย นั้นเดือนเดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่งนะฮะ มาเก็บค่าเช่านั่นเองนะครับ ต่างมาเที่ยว นะครับบรรยากาศที่ประจันตคามด้วยนะครับ ครับการเดินทางนั้นนะครับถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะฮะ ธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตร และก็หากท่านเดินทางมาจากโซนสนามบินสุวรรณภูมินะครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับตรงนี้ หากท่านมาจากบางแสนนะครับทะเลบางแสน ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตร นะฮะ และก็หากท่านเดินทางมาจากจังหวัดนครนายกระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสี่ไม่ถึงร้อยสี่สิบกิโลเมตรครับผม ตรงนี้แปลงนี้ และก็เข้ามาเพียงสี่ร้อยเมตรเท่านั้นนะครับจากถนนสี่เลนหลักนะฮะ
เป็นร้านค้านี่นะร้านค้ามี
ครับผม
ร้านค้าขายมา
นี่ นะครับคุณลุงคุณลุงก็เกษียณราชการเหมือนกันนะครับที่ท่านพักอยู่ในตรงนี้ เนี่ยร้านค้านะครับคุณลุงบอก ให้ เปิดขายก็ได้นะครับแต่คุณลุงเขาไม่มีเวลานะครับตรงนี้ ครับวันนี้นั้นนะครับธาราสังหาปราจีนพาทุกท่านเข้าชม ห้องพักห้องเช่าบ้านหนึ่งหลังนะฮะร้านค้า นะครับที่ต้องการที่จะขายนะครับสามเนื้อที่สามร้อยห้าสิบตารางวาราคา ยกแปลงนะครับสี่ล้านห้าแสนบาทราคานี้รวมโอนนะครับโฉนดคุดแดงนสสี่จอ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ธาราสังหาปราจีนนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเรื่อยมา กราบขอบพระคุณอย่างสูง ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับธาราสังหาปราจีนด้วยนะครับ วันนี้นั้นธาราสังหาปราจีนขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลนะครับมีความสุขมากๆนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ร่ำรวยเงินทองนะครับเงินไหลนองทองไหลมา ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ